ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็สิเรียนเชิญ เอฟ ซี มาเบิ่งการพัฒนาการของเจ้าสิทธิชัยนะครับ เจ้าสิทธิชัยที่ เกิดมาแล้วก็ มีเพื่อนต่างอายุต่างเผ่าพันธุ์นะครับ เขาก็ ปรับจุนใส่กันอยู่นำกันได้นะครับคนละเพศ คนละพันธุ์ก็ได้นะครับเนาะสำหรับเจ้าสิทธิชัย ก็อยู่นำกันเขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันนั่นละหายเหงาได้ครับเนาะ
แรกเริ่มที่สิทธิชัยเกิดมา ก็มาเห็นสามชีวิต อยู่รวมกันนะครับคือเจ้าเสือ เจ้าสิงโตแล้วก็ เจ้าดัมมี่นะครับอยู่นำกันสามคนเขาก็นึกว่าเพื่อนฝูงเขานั่นละเพื่อนร่วมโลก ผู้ให้กำเนิดเขาเขาก็ใหม่ๆเขาก็ยังบ่รู้หรอกว่าอันใดเป็นแม่อันใดเป็นผู้ให้กำเนิดเห็นสามตัวอยู่นำกันนี่ก็เออ สิแม่นไทยเดียวกันตีในความคิดของเขาเนาะครับเนาะเขาก็สิว่าไทยเดียวเขานั่นละ ก็เล่นกันเรื่องกันนะครับ กับเวลาพักผ่อนก็อยู่ไผอยู่มันเวลาเล่นเขาก็เล่น ครับช่วงนั้นมันก็เป็นฤดูหนาวเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดจังไดได้ล่ะแก้ไข้หนาว เขาก็คือว่านั่นเฮ็ดจังไดมันสิเศร้าหนาวเนาะว่าซั่น ก็ธรรมชาติมันก็สิสอนเขาเองนั่นแหละเนาะครับคือ วอร์มร่างกาย แล่น ให้มัน กระตุ้นร่างกายให้มันร้อนนั่นแหละเนาะครับ ให้มันเลือดฉีดน้ำร่างกายให้มันเศร้าหนาวเขาก็แล่นเขาก็ เห่าเนาะครับสาส้นนั่นหยอกนั่นหยอกนี่ไปตามภาษาเขานั่นแหละคือแก้ปัญหาไข้หนาวเนาะครับเพราะว่าเขาก็บ่มีผ้าห่มบ่มีไอ้นี่ดอกกล้วยวันนี้เนาะ มันดังไฟให้มันก็ไปส้นออกคือเก่า มันก็บ่มักไฟปานใดเนาะครับเขาก็แล่นเขาก็ แก้ปัญหา เมื่ออายุเขาครบหาเดือนแล้วก็โอ้เขาก็สิสอบแล่นเล่นดื้อมึน แล่นไปทั่วทีทั่วแดน ก็คันแม่นเด็กน้อยก็ สิแม่นอยู่อนุบาลนี่แหละเนาะครับเนาะ ห่วยดื้อหลายเลยเอาเสือกล่ามขาไว้หุ่นเด้เด็กน้อยก็ได้
เมื่อยหลายบ่
อันนี้ก็คือกันนั่นละ
นานนาน
ซ้ำเด็กน้อยอนุบาลนั่นละ
ไปไหม
คันบ่ระวังแล้วมันสิ ตำทั้งเฮาทั้งแอว
ไป กูบ่สู้
<laughs> คอยเที่ยวระวังเอาเพราะว่าก็กำลังดื้อกำลังหาว เผลอบ่ได้มันสิแล่นหะแล่นสุยย่างมาใกล้ๆคนได้มาหะเฮาค่อยๆก็เอาว่าจะได้มาหะก็คือว่านั่นแหละเนาะครับสัญชาตญาณมันเคยอยู่นำกันมันหะแม่มันมันก็หะแห้งแห้งคันมาหะเฮามันก็หะแห้งบ่ได้หรอกมันเจ็บเนาะก็คนเซ่ไปพุ่นละสำหรับนิสัยเขา อ้าวเจ้าสิทธิชัยตอนนี้ก็อายุ
นอนเว้นบาดนี่
ครบสิบเดือนพอดีเนาะครับครบสิบเดือนนี่ก็เอา
เป็นเบาเสี่ยงแล้ว
ก็ธรรมดาละมีตาราง
ได้เศร้า
การกินตารางการนอน ให้นอนเว้นหลายๆนะครับให้นอนเยอะๆให้กินหน่อยๆก็พักเที่ยงให้เอาเขาขึ้นมานอน นอน หูเมียขึ้นก็ จังสิหาหญ้าสู้กิน
ฟังเสียงนกเสียงกาอยู่นี่ละ
คัน ว่าสันบ่ได้กินถึงบ่บ่ถึงเวลาบ่ให้กิน ก็ซ้ำนี่แล้วก็ยังบ่ทันได้เซานมเด้ครับสิบเดือนแล้วก็ได้ ก็ยังกินนมอยู่เจ้าสิทธิชัยนี่ก็ได้แต่ว่าก็คือว่านั่นละ ฮอดเวลาแม่เขาสิถีบออกเองล่ะแม่ยามมันไปคุ้มกินแม่บ่ให้กินก็คุ้ม คุ้มเหงกินเอาแม่นอนอยู่ก็ขึ้นคุ้มขึ้นเหยียบให้แม่ลุกขึ้น สิให้กินนมอยากกินนม เพราะว่าถึงเวลาที่เขาสิกินเนาะครับเนาะ แน่ ท่านตัวขันเว้าเรื่องกินนม โอ้ท้องนี่ปานมีนาฬิกาไว้เนาะสิทธิชัยเนาะ ฮอดเวลาแล้ว คือสิอยากกินโลดเนาะมาคิดเบิ่งแล้วก็ คือยังเฮาอยากกินกาแฟนี่แหละเนาะ ตื่นขึ้นก็แม่นกินโลด ได้เวลาก็คันบ่กินก็สิบ่เป็นตาอยู่นั่นละฮิตฮิตฮ้อนๆนั่นละ อันนี้ก็กินซะกินให้มันแล้วซะ ก็บ่ฮู้ว่า ทุกตัวที่ผ่านมานั่นจักมันโดนปานใดบุล่ะมันเซากินนมก็ได้ก็บ่ได้สังเกตบ่ได้นับจักเที่ยเนาะ ก็มีตั้งแต่เอามันเซาเอาเอง ก็ เซาเอาเองทุกตัวนั่นล่ะแต่ว่าก็จักบ่ฮู้ว่ามันจักเดือนจักมื้อนะครับที่มันเซาก็ได้อันนี้ก็แต่นับมานี่ก็ห่วย สิบเดือนแล้วเด้เนี่ยยังบ่ได้เซาอยู่ นมก็ได้เฮ็ดจังไดน้อสิมีวิธีสิเอายาหม่องทาให้มันบ่หึ ยาหม่องทานม ให้มันแสบดังบ่ คือสิสนเข้ามันผูกไว้ สนเข้ามันเก็บดังมันมันก็บ่กินเท่านั้นวะครับมันเก็บดังมัน เพราะว่ามันก็สิกินยากเนาะก็สิมื้ออื่นนี่ละมื้อฮื้อนี่ละ สิสนเข้ามึง ไปยากมายากหาลังเที่ยหูเมียขึ้นลอยลงไปกินหญ้ากินนี่อยู่กลางทงผู้เดียวมัน มันลอยลงไปผู้เดียวมันบ่ย่านเด้อควายเถิกบ่คือควายแม่ไปห้างแม่ห้างเอี้ยมันก็บ่ย่านไปไกลๆพุ่นน่ะไปหาลอยกิน เขาหาลอยกินหญ้าที่เฮาผูกไว้เจ้าสิทธิชัยนี่
เพื่อนซี่เจ้าสิทธิชัย <laughs> เดี๋ยวนี้ได้เพื่อนใหม่มาแน่อย่ารังแกกัน ได้เพื่อนใหม่มา พึ่งมาใหม่ไอเสือ ก็ต้อนรับสมาชิกบ่ดีปานใด ตั้งแต่กี้มีเจ้าสิงโตแล้วก็เจ้าสำลีอยู่นำกัน บัดนี้ซุมหมู่นั่นก็หายไปแล้ว เหลือเจ้าเสือตัวเดียว อยู่กับเจ้าสิทธิชัย สิทธิชัยแต่กี้ก็ จนฮอดเดียวนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดเดือน เป็นบ่าวแล้ว สนเข้าแล้วเป็นบ่าวแล้วจักน้อยก็มักสาว <laughs> แม่นบ่สิทธิชัย จักน้อยก็มักสาวของตัวนี่พูดนะกินยา ไป เดี๋ยวสิหามาสู้กินดอกหญ้า เจ้าเสือ กัดมัดกัดเม่นอยู่น้ำ เจ้าสิทธิชัยนี่ละ <laughs> อายุสิบเอ็ดเดือน เป็นบ่าวแล้วกินหญ้าน้ำแม่ แต่งเพศให้แขนบักกะแลงใส่หมักวิน ใส่เข้าไปโอ้ เป็นบ่าวต้องอ่องเลยเว้ย จักน้อยก็ ข้อหลำทนตัวไถให้ไถหน้าเห็นบ่บูล่ะซูมือนี่ก็ได้ <laughs> เอา กินเข้าไป <laughs> สำบายปันคุ้ยนั่นละตั้งแต่กี้มีตั้งแต่ว่าคันเฮ็ดอีหยังติด นี่หรือว่าเฮ็ดบ่ดีแน่เพิ่นปฏิว่าโอ้ยตายไปเป็นคุ้ยบักตู้ใส่ซาดไถให้ไถหน้าให้ เพิ่นกินเด้อสูเพราะว่าเด้พ่อแม่เพิ่นพาว่าว่าบัดซูมือนี่คุ้ยมันละไถหน้าบ่เป็นจักโต <laughs> คือว่าหั่นล่ะมันก็ การเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ <laughs> ควายไถนาก็บ่เป็น <laughs> ก็สิมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังไปเรื่อยๆอยู่ดอก <laughs> สำหรับ การ ครองเรือนครองชีพของคนนี่ก็ได้เนาะครับอนาคตข้างหน้าก็บ่ฮู้ว่าอันใดสิเป็นอันใดคือกันนั่นแหละเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงซะก่อนเนาะครับเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะครับเนาะครับก็คือเพิ่นว่านั่นล่ะควายเขาเล่ถืกตาพ่อค้า คนพี่บ้าถืกตาผู้สาว ว่าซั่นเนาะครับเพิ่นว่าบ้าหน่อยบ้าหลายบ้าคอยบ้าแห้งส่ำใดเนาะคอยถืกตาผู้สาวนี่ <laughs> ครับก็ก่อนจากกันก็ ภาษาอีสานวันละคำเนาะครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ขอใส่คำว่าโดนนะครับ โดน นี่แปลว่าล่าช้า หรือว่า เนิ่นนานนั่นแหละเนาะครับคำว่าโดนสมมุติว่า ไปเกี่ยวเขาคือโดนแท้ ไป เหตุงานคือโดนแท้คือซาแท้ครับเนาะ ครับพ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ